สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆ คือเก่านะคุณผู้ชม มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางเลขช่างยอดเนาะค่ะ ได้ยินบ่าวเฒ่าว่าเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า เข้ามาแล้วสามงวดนะคะคุณผู้ชม มาฟังนำกัน งวดนี้จะเป็นจังใดเนาะค่ะ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม มาฟังนำกันนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ แม่หมูจะพามาบุกครัวเจ๊ลอตเตอรี่อีกนะคะ มื้อนี้เจ๊ลอตเตอรี่ได้หยังกินแลงนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะแม่หมู
เอามื้อนี้คือเข้าบ้านตะเว็นแท้มื้อนี้
ตะเว็นเด้อ ทุ่มละ
ทุ่มแล้วบ่ กำลังค่ำเนาะเจ๊เนาะ
กำลังค่ำ
ค่ะ มื้อนี้ได้หยังกินเจ๊
แวบมาเบิ่งหน่อยแม่
แต่
ไก่ต้มน้ำปลา
ปาด ไก่ต้มน้ำปลา
สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
บ้านผมมื้อนี้ไหม ผมคือไอ้โป้งหินเหล็กไฟเจ๊สะบัดจังซี่เด้อเจ๊ เจ๊สะบัด เอาสะบัดเจ๊
โอ้ย
โป่งหินเหล็กไฟตัวนี้
บ่แม่นจังซั่น อันมาตั้งแต่อันนั้นน่ะก็จักอันหัวไปซุบเอาอัน
เนาะพี่น้องโอ้
ใบบักกูด
บ่าวเฒ่านึกว่าไอ้สมไหม
ไปเอาใบบักกูด
เอาบักกูดไปเจ๊
จักยังหยองเอาเบิด ยก
เจ๊ ก่อน เจ๊ประเทศยังมันก็เป็นตาน่ารัก
นะ เดี๋ยวมาเว้าเด้อ
หยอกแซวเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ คุยกันพอได้หัวพอได้ขำพี่น้อง จังบ่เบื่อ ป๊าด กินคือหอมแท้เจ๊
ต้มไก่ต้มน้ำปลาเจ้าบ่าวเฒ่า
หอมจนไปฮอดปากซอย
นี่เด้ เบิ่งนั่นเป็นหยังคุณ
เอฟซีเพิ่นยังว่าอยู่ดิเจ๊ ฮะ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่ากับแม่หมูฝากท้อง กินแต่นำเจ๊แท้ว่าซั่น
โอ้ย เว้าบาป มีแต่เจ๊แหละอาศัย
ก็นี่แหละพี่น้องฝากท้อง
เอาม่วนกันไปนั่นล่ะ
อยู่กันคือญาติคือพี่น้องนะครับ
อยู่แบบพี่แบบน้อง มีหยังก็เฮ็ดไป ใส่พาข้าวไว้ ครับ เพิ่นมาเพิ่นก็กิน บ่อยากเพิ่นก็บ่กิน
บางมื้อเจ๊เพิ่นว่ามีกับข้าวแล้วก็บ่ต้องซื้อเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า แต่ว่าคันบ่าวเฒ่าก็จะถาม เพราะว่าบ่าวเฒ่าจะแวะตลาดตลอดพี่น้อง
ส่วนหลายบ่าวเฒ่าลาเพิ่นซื้อมาสู่กินกับแม่หมู
เจ๊เพิ่นก็เป็น
เจ๊เป็นแห้งทั้งเที่ย เจ๊จกข้าวเย็นอยู่
อาศัยนำเจ๊เพิ่นนี่แหละพี่น้อง อยู่กันคือพี่คือน้องนะครับผม
ก็บ่มีไผ เจ๊ก็บ่มีไผเนาะ
เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นใจดีนะคะ
นะครับ
บ่กินเพิ่นก็ให้
บ่กินก็ให้
ส่วนมากก็แวะตลาดซุมื้อพี่น้อง ก็ถามเจ๊ ถามเจ๊จะทำเมนูอะไรวะนี่ เนี่ย เจ๊ว่า เอา
วันนี้อุ่น
ลางมื้อเจ๊เพิ่นว่ามีแล้ว เจ๊เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่ต้องซื้อมาเด้อ ค่ะ เพิ่นว่า
เป็นจั่งซั้น ไผซื้อแล้วก็แล้ว
แม่นครับพี่น้อง
บ่ได้ยาก
อยู่นำกันคือพี่คือน้อง
แม่น โอ้ย
ป๊าด ต้มหยังเจ๊
เอาบ่าวเฒ่า
เจ๊
บ่าวเฒ่าซื้อนั่นมาเจ๊ก็ต้มน้ำปลาแล้วนี่ ไก่ต้มน้ำปลา
ป๊าด ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเด้อ มันบ่มีสองอันเนาะ
อันนี้เจ๊
นี่ นี่เบิ่งเจ๊สิ
เจ๊เราจะโชว์ให้ดูพี่น้อง บ่ได้ถ่ายไกลเด้อ ถ่ายไกลอยู่ เอฟซีเพิ่นว่าจะไกล มันเตาไหลว่าซั่น
พุ่นน่ะ
นี่ ไก่ต้มน้ำปลา กินอยู่ ป๊าด กินอยู่สามคนสี่คนจักโตนี่เจ๊
สอง
สองตัว
บ่เบิดก็บ่ยอม
หนึ่งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวตำบักหุ่ง
ป๊าดเจ๊ มื้อคืนตำบักหุ่งคือตำแซ่บแต่
บ่ โอ้ย เพิ่นย่องคือหิวข้าวแฮงก็บ่จักละแม่
มื้อเช้านี่ก็แซ่บ
เจ้าแซ่บบ่
แม่น
แต่ว่ารสชาติมื้อนี้
มันแล้วแต่อารมณ์
จะคือมื้อวานบ่เด้อพี่น้อง แล้วแต่อารมณ์เจ้เพิ่นเด้อ
แล้วแต่อารมณ์
คันฝีมือดีสิพาออกร้านบัดนี้
บ่ดอก เฮ็ดไว้ให้บ่าวเฒ่ากินก็พอ
เอาโชคดีนะเจ ได้รางวัลใหญ่เปิดร้านให้เจแล้วเป็นแม่ครัววะ
แม่น
พี่น้อง เอฟซีเพิ่นว่าอยู่เด้อ บ่าวเฒ่าเปิดร้านเลยว่าซั่น
สิได้ขายว่าไร
เจ
ไอ้เจลอตเตอรี่เป็นเชฟ
เจ มีเวลาหรอก เฒ่าแล้วบ่าวเฒ่าบ่ได้ไปดอก
นะครับ แม่น
ก็เว้าม่วนกัน
เอฟซี ซื่อๆ แม่น เพิ่นเห็นว่าเจ
เบิดเวลาแล้ว
เจลาวเฮ็ดกับข้าวเก่ง
โชคโชนมาหลายแล้ว ขออยู่เฮียนนี่ล่ะ
เอาไก่ต้มน้ำปลา ค่ะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวพร้อมกัน
สั่งอันนี้มาอยู่เด้เจ
อิหยัง
สั่งกุ้งแห้ง
โอ้ สิให้ตำไทยเห็นบ่
แม่นพี่น้อง ได้ จะให้เอฟซีได้ชมฝีมือ
เดี๋ยวก่อน แก๊สก่อน เอฟซีเพิ่นว่าจะเฮ็ดไฟแรง เดี๋ยวเฮาหลง
<laughs> ย่านไฟไหม้หม้ออีกบ่เจ
แม่น
บ่เป็นหยัง หวดหลายใบอยู่
หวดแบบกลมๆ นี่บ่าวเฒ่า อันนี้หวดซิกนี่นี่
ดอกซื้อมาให้หา
ดอกซื้อมาให้หาอัน ยังบ่ได้ซื้อง่าย มันใหม่โลด
เอานะครับ มาคุยกับเจ เพราะให้ได้เวลาท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่า
มาเด้อ
บ่าวเฒ่าจะลงของช่างยอด
โอ้
นะครับ
เคยลงไปเจ้านี่
ยังครับ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกมาแล้วสามงวด
โอ้ ก็ลองเบิ่งเนาะ
เลขบ่หลายตัว
แม่น
พี่น้อง เลขเพิ่นบนเม็ดเดียว ล่าง
โอ้
เม็ดเดียวพี่น้อง
บนเป็นบน แยกบนเป็นบน แยกล่างเป็นล่าง
แต่ว่าตัวเดียวนะครับ ท่านผู้ชม หาผู้ใดบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อน
แม่น
มันจะแม่นคือเพิ่นว่าบ่
แม่น
เพิ่นว่าถูกมาแล้วสามงวด
ปิดก่อนเด้อบ่าวเฒ่า คันว่าเอา
ครับผม
ให้มันหอมๆ ให้มัน
แล้วผู้ใด หาผู้ใดมักก็ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าถืกใจตรงใจบ่าวเฒ่าอยู่
ค่ะ บ่ แต่ว่ามี
เอาท่านผู้ชมนะครับ เราไปเบิ่งนำกัน จังมาเบิ่งเมนูนำเจอีก
ค่ะ ตำบักหุ่ง
ยังไงเจ
อิหยัง
เต้าทึ่ง
ยังกินยังไงเจ
อันแบบว่ามันบ่หวานดอก
เต้าฮวยบ่
เต้าฮวย เต้าทึ่งเพิ่นว่า
น้ำลำไย
น้ำลำไยรวมธัญพืชค่ะ
เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกัน
กินเป็นตาผอมแท้เจ๊
ถ้วยทองบ่เห็นบ่
โอ้เนาะ เอาท่านผู้ชมตามบ่าวเฒ่าไปเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชม เพิ่นได้มาตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะท่านผู้ชม เอา
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ช่างยอดถือว่าเป็นงวดแรกที่เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเลยมาลงให้โค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาแล้วสามงวดเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะครับ ลองเบิ่งนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง เด่นบนวิ่งบนนะครับ เพิ่นว่าเด่น 5 กับ 4 นะครับ เด่นเลยคือ 5 นะครับ สามตัวหางเดียว 058 นะครับ เพิ่นตัดมาก็คือ 58 กับ 50 เท่านั้น สองคู่นะครับ ล่างวิ่ง 9 92 เม็ดเดียวนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอบ่าวเฒ่าก็ลงให้ ถือว่าเป็นงวดแรกของเพิ่น ลงให้โค้งสุดท้ายนี่แหละครับผม ใกล้ๆมือเลยนะครับ หาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับนี่ครับ 058 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หาได้รางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 92 นะครับ 58 50 เพิ่นว่ามาล่างได้นะครับท่านผู้ชม บนหางเดียวล่างเม็ดเดียว นะครับ แคปไปเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง มันจะแม่นของเพิ่นบ่นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ จังไปเบิ่งเมนูนำเจเพิ่นบาดนี่
เอาบ่าวเฒ่า 4 นี่เพิ่นบ่จับคู่ให้บ่จ๊ะ
4 เพิ่นบ่ได้จับคู่ครับ เป็นตัวรอง
เป็นตัวรอง
เพราะว่าของเพิ่นจะเน้นแค่นี้ บ่หลายตัว
ค่ะ
นะครับ มาบ่หลายตัว เพิ่นว่าถ้า 5 บ่มาก็คือ 4 แต่ว่า 4 บ่ได้จับ
คันจะเป็นก็คือ 48 หรือว่า
48 40 แค่นั้น
ค่ะ
นะครับ ถ้าจับเพิ่นก็จะจับใส่นี่ 48 40 ครับ
วิ่งล่าง 9 92 เม็ดเดียวนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะคุณผู้ชม บ่าวเฒ่านี่คือจะมัก 50 นี่เนาะ แม่นบ่
แม่น ค่ะ แต่ว่าตรงใจ
ถืกใจคักคือ 50
แม่น
โอ้ เนาะ ค่ะ โอ้ เสียงเจลอตเตอรี่หูบ เอ้า อหย่างเนาะ
เจ หูบ หูบยังเจ
มาแต่ตลาดฮ้อนแล้วเนาะ
เพิ่นหูบ
เอาเจกินยังครับ
หูบเต้าทึงอยู่
น้ำเต้าหู้แม่ บ้านเฮา
ตลาดล่อไก่พี่น้อง
ล่อไก่
สัวไก่จะสุกก็จะโดนอยู่
เจก็หันหน้าหันหลังอยู่บาดน่ะ
ซื้อมาอันผู้ละถุงสี่ถุง
เขาเอิ้นว่าหยังก็เจเนี่ย
เต้าตึง
อันนี้เต้าทึงนมสด
เต้าทึง เต้าทึงนมสด
อันนี้ให้ตะวิดน้ำขิงค่ะ
น้ำขิง
ตะวิดกินน้ำขิง อันนี้ของไผบ่าวเฒ่าบ่
อันนี้ละของบ่าวเฒ่า เต้าทึงนั่นแหละ
บ่มีน้ำตาลจะบ่หวานบ่เจ
บ่ บ่ อันนี้มันเป็นนมสดค่ะ
เอฟซีเพิ่นว่า ช่วงนี้งดหวานเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
คนละสูตร
แต่ยัง
สี่สูตร
ยังบ่แลกมันกินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง เอา
นะ
เอานี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไทยแล้วก็จะกินเบิ่ง เพิ่นว่าแซ่บบ่เจ๊
แซ่บค่ะ
ได้มัก
คนไต้หวันเพิ่นมาเฮ็ดขายดิ
บ่
เจ๊กินบ่คือมือดอกธัญพืช อันนี้ใส่น้ำแข็ง
หมากไม้ได้ยังไงเจ๊
รองกองค่ะ
รองกองว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าจะทาทายส้มตำกับไก่เจ๊คือจะทาโดนพี่น้อง
บ่โดนดอก เดี๋ยว เอ้ย อีกคลิปหน้าได้ อุ้ย อันนั้นเป็นตาแซ่บเด้อ
อันไหน
ไก่ต้มน้ำปลานั่นแหละ ไก่ต้มน้ำปลา กับตำบักหุ่ง น้ำลายออก
แม่นอยู่ หอมหอม
หอม
กินหอมของพี่เลย
น้ำยาใหญ่เลย
แต่ว่าให้มันย่อยๆก่อน
เอา
กินอาหารว่างค่ะ
ท่านผู้ชม จังพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ ขอบคุณเจลอตเตอรี่ วันนี้เมนู
ขอบคุณค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาส้มตำพี่น้อง
ส้มตำ
เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวทางของช่างยอดนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เพิ่นให้มาหางเดียวนะคะ วิ่งบน 5 กับ 4 นะคะ เด่น 5 รอง 4 นะคะ สามตัว 058 นะคะ สองตัว 58 50 นะคะคุณผู้ชม วิ่งล่างวิ่ง 9 นะคะ เน้น 92 เม็ดเดียวนะคะ
ใส่น้ำแข็งอยู่บ่แล้ว
แคปหน้าจอตามนี้นะคะ
น้ำแข็งมาอยู่ดิ
นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอบคุณช่างยอดนะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้บ่าวเฒ่าแล้วก็ขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ ครับผม ที่ได้แบ่งปันตัวเลขให้กับทางช่องแม่หมูนะคะ
เต้าหู้หรือเต้าทึ่งเพิ่นก่อนนะครับ
เอาค่ะคุณผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ถูกพี่น้อง
โอ้ เพิ่นอยากให้ถูก
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาแล้วสามงวด
เอา ขอให้ได้โชคนำเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ